อ่าคำถามคำถามก็คือว่าถ้าสมมุติว่าคนลายมือขาดเนี่ย <coughs> เนินรับจะอยู่ตรงไหนใช่ไหม ก็ตะกี้เราพูดถึงว่าเนินรับเนี่ยมันอยู่ใต้เส้นสมอง เนินยานอยู่เหนือเส้นสมองเพราะฉะนั้นคนลายมือขาดเนี่ย คนลายมือขาดมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ สมมติว่าเส้นนี้ไม่มี งั้นรับกับยานมันก็อยู่ตำแหน่งเดิมนั่นแหละ ก็อยู่ตำแหน่งเดิมนั่นแหละ เพราะว่า คนเส้นลายมือขาดคือเขาไม่มีเส้นใจ เส้นใจเขาจะมารวมกับเส้นสมอง อ่า ไม่ใช่ว่าไม่มีหัวใจนะ <laughs> พวกนี้จะหัวใจจะเยอะ อารมณ์จะเยอะ ในขณะเดียวกันก็มาเหตุผลเยอะทีนี้มันอยู่ที่ว่าอะไรจะนำ อยู่ที่การฝึกด้วย พวกนี้ทำอะไรจะสำเร็จพิเศษนะคนคนลายมือขาดเนี่ย ถ้าเป็นนักเลงก็แบบเป็นหัวหน้านักเลงเลย <laughs> ถ้าเป็นพระก็จะได้เป็นเจ้าอาวาสพวกนี้ก็จะ เขาจะแบบ มีแนวมีวิธีของเขาที่แบบพิเศษพิเศษอ่ะ เขาเรียกว่าลึกวันนี้ลึก
ถ้าเขาขาดข้างเดียว
ครับ ขาดข้างเดียวดูว่าซ้ายหรือขวา
ถ้าขาดข้างซ้ายแล้วคนทางซ้าย
ขาดข้างซ้ายถนัดซ้ายโอเคอันนี้จะสำเร็จได้เยอะแต่ว่าอันนี้คือหลักนะแต่ว่าวิธีต้องดูว่าเส้นที่ขาดสมบูรณ์ไหมเส้นวาสนาเส้นอาทิตย์โอเคไหม เนินสมบูรณ์ไหมอ่าต้องดูให้ครบนะ คำว่าเนินสมบูรณ์ก็คืออย่างที่เราบอกเนินได้มาตรฐานไหมผิวได้มาตรฐานไหม แต่ถ้าถ้าถ้าถนัดซ้ายขาดมือซ้ายถ้าเส้นสมบูรณ์ดี แน่นอนตอนนี้ได้ตำแหน่ง ถ้าทำงานราชการทำงานเอกชนก็ขึ้นถึงตำแหน่งแต่ถ้าทำงานเองพวกนี้ ไม่แน่ไม่นอน เพราะว่าบางทีแบบไม่ค่อยฟังใครไม่ค่อยไม่ค่อยตามกระแส พอไม่ตามกระแสถ้าทำมาค้าขายนี่จะยากนะ อาจจะยาก เพราะอะไรอ่ะ คือ พอทำอะไรปุ๊บก็จะเอาแนวตัวเองว่าไง อ่าก็เรียกว่าอ่ายึดมั่นถือมั่น คือเขาไม่ตัวเองชอบของเก่าตัวเองนิยมของเก่าแล้วทำอะไรลายแบบเก่าๆลายแบบโบราณโบราณอ่ะแต่สมัยนี้เขาไม่เอาแล้วเงี้ย แต่ ตัวเขาก็ยังมีความเชื่อว่าอย่างเงี้ยดีที่สุดเดี๋ยวก็มีคนชอบเนี้ยจริงๆมันก็เป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าตอนนี้มันเทรนด์มันไม่ใช่ไงคือไอ้ความชอบเนี่ยมันก็หมุนเวียนไปตามกระแสตามโลกาตามพิวัตรไปเหมือนทุกวันนี้ ผู้หญิงก็ชอบหน้าแหลม หน้าเขาเรียกอะไรนะ V shape <laughs> ซึ่งซึ่งถ้าตามหลักโงเ่เฮงแล้วไม่ดีอ่าอย่างเงี้ย ไม่ดีแต่ทีนี้ว่าเขาเขานิยมอย่างนั้นน่ะ บางคนก็ไปทำบางคนก็ไปโน่นไปนี่ไปนั่นถามว่า
หน้าแบบนักคิด
<laughs> ถ้าถ้า V shape เนี่ย
หน้าแหลม
มันก็ต้องเชฟให้มันถูกต้องนะทีนี้โอเคแต่ถ้าถ้ามันแหลมมากเนี่ยไม่ดีในทางโงเ่เฮงก็ถือว่า ฐานไม่มั่นคง
ที่นั่ง
อ่าฐานไม่มั่นคง
ที่นั่งแหลมแปลว่ามันไป
และสุขภาพไม่ดีด้วย อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมอย่างนี้โอเคยังไม่แหลมเพราะมันแหลมธรรมชาติอยู่แล้ว
ใช่อ่ะ
นะโอเคนะเดี๋ยว
อาจารย์
เดี๋ยวครับ
อาจารย์คะสงสัยค่ะถ้าเนินที่มันขึ้นที่ตรงเนินเนี่ยเราจะต้องทำนายไปตามช่องเนี่ยอย่างสมมติว่าเนินพุธอะค่ะจะไปขึ้นที่ระหว่างเดือนนา
ครับ โอเคโอเคอ่ะมา มาอย่างนี้ <coughs> ตะกี้เราพูดถึงเรื่องเรื่องเนินอ่า สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์คืออย่างเงี้ยอ่ะผมยกตัวอย่างอย่างอย่างมือเนี้ย เนินเสาไปเบียดอาทิตย์ หรือเนินอาทิตย์ไปเบียดเสาเราก็ไม่รู้แหละ ทีนี้วิธีให้ทำอย่างนี้ก็คือ ให้เราเส้นแบ่ง ก็คือแบ่งที่ที่ช่องนิ้วอ่ะ เห็นไหมมือนี้ปรากฏว่า
แบ่งตามร่อง
ใช่ ปรากฏว่า เนินเสาเสีย เนินเสายุบ เนินเสายุบ แต่ว่าเนินระหว่างเนินอาทิตย์ก็ไม่ได้เสียเท่าไหร่เนินอาทิตย์ปกติแต่ว่าตรงตรงช่องเนินระหว่างเนินเสาเนี่ยมันจะมี ป่องๆอยู่หน่อยนึงแต่จริงๆเนี่ยความหมายก็คือว่าเนินเสาเสียนั่นแหละถ้ามันเต็มทั้งทั้งหมดเนี่ย คือพื้นที่ตรงเนี้ย จะได้เปรียบเนินอาทิตย์ก็ดีแล้วเนินเสาเสีย <coughs> แต่กี้อ้าวคนถามกำลังเข้าน้ำอยู่เดี๋ยวกำลังมา ถ้าสมมติว่าเนินพุธ อิ่มไปเบียดอาทิตย์ เนินพุธอิ่มไปเบียดอาทิตย์ คือเนินอาทิตย์ก็ดีนะเนินพุธก็ดีนะ ถ้าเนินพุธไปเบียดอาทิตย์ความหมายก็คือว่าความเด่นของเขาเนี่ย เด่นไปทางเนินพุธ ก็คือวิชาการความรู้ความสามารถในเชิงการค้าการขายในเชิงธุรกิจ แสดงว่าเขาตัวเขาเองเนี่ย จะเน้นไปทาง วิชาการในเรื่องของการพูดการเจรจา ถามว่า ถ้าเนินอาทิตย์ไม่เสียมากก็ไม่เป็นไรถ้าเสียแบบคำว่าเสียคืออย่างนี้ที่คุณ ถามว่าเนินอาทิตย์เสียก็คือเนินอาทิตย์มันยุบหายไป อย่างนั้นน่ะ พูดแล้วเสีย เนินพุธมาเบียดอาทิตย์ เหมือนกับเป็นนักการเมืองแล้วแล้วแบบพูดไม่สร้างสรรค์น่ะคำว่าพูดไม่สร้างสรรค์คือไง เอาดีใส่ตัวเอาช่วยคนอื่นเดี๋ยวไปกระทบใครแบบไม่รู้นะ
อันนี้อันนี้แบบนักการเมืองแน่นอนเลยอะ
ไม่กระทบใครนะพูดยกตัวอย่างเฉย
เอาความดีใส่ตัวความช่วย
ๆคือพูดเก่งพูดดีพูดโอ้ยพูดอะไรแต่ว่า ไม่ได้พูดเรื่องดีอ่ะพูดไปแบบไปด่าชาวบ้านเขาไปกระทบกระเทียบคนอื่นเขาอะไรประมาณนั้นอ่ะ แต่ถ้าเป็นนักการเมืองก็ดีไปนะถ้าเป็นชาวบ้านนี่โดน <laughs> คือคือแล้วว่าคือเนินพูดดีแต่พูดดีแต่ว่าไม่ได้ผลประโยชน์อะไร กลับไปเสียอาทิตย์หรือไม่อาจจะ ทำอะไรกันค้าการขายแต่ว่า เรียกอะไรอาจจะรวยก็ได้นะแต่ว่าไม่มีคนนับหน้าถือตาไม่ได้รับความสำคัญก็ได้ ถ้าเนินมันดีเสมอกันเนี่ยมันก็ได้ทั้งสองอย่าง แต่นี้ถ้าสมมติว่าเนินเสียแล้วมีเส้นอ่า ถ้าเนินยุบมากลงไปแล้วมีเส้น ก็ยังดีกว่าที่เนินยุบแล้วไม่มีเส้น
ถ้ามันลุกแล้วมีเส้น บอกได้ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียงมาก
ได้ไม่เต็ม เอาว่าได้ไม่เต็มแล้วกันคือสมมติว่าเนินเสาเต็มแล้วมีเส้นวาสนาลากขึ้นมาถึงเนินเสาปุ๊บเนี่ย ได้เต็มตามที่หวังและตั้งใจ ถ้าเส้นอาทิตย์ดีด้วยก็สนับสนุนไปอีกเนินพุธดีด้วยก็ดีเข้าไปอีก แต่ถ้าอยู่ปุ๊บเนินเส้นวาสนาลากมาถึงเนินเสา แล้วเนินเสายุบเนินเสาแห้ง ได้ไม่เต็ม เหนื่อย อ่าได้ไม่เต็ม แต่ถ้าสมมติว่า เนินหลักทรัพย์ดีเนินเสาจะยุบไปบ้างก็ไม่เป็นไร แสดงว่ารายจ่ายเยอะลงทุนเยอะแต่สุดท้ายก็ได้ คำว่าเส้นเนี่ยอย่าให้เข้านิ้วนะ อย่าลงร่องนะ <laughs> เส้นดีคือต้องไม่เข้านิ้วต้องไม่ลงร่อง อ่ามีหลักอยู่
ก็ไม่หมดแล้ว
เข้านิ้วมันเยอะไป เยอะไปโอเวอร์อะไรมากไปอ่ะ
คุณคนจริงๆหนู
อะไรมากไป ทีนี้สองมือเนี่ยสองมือนี่ต้องต้องต้องมาตรฐานคำว่าต้องดูประกอบกันนะคือ เนินสมมติว่าเนินฝั่งหนึ่งดีอีกฝั่งหนึ่งไม่ดีมีนะ บางคนมือมือมือถนัดไม่ดี แต่มือไม่ถนัดดี แสดงว่าอะไรทำเสียซะเอง ทำเสียซะเอง ในทางกลับกันไอ้มือเดิมไม่ดีมือมือไม่ถนัดไม่ดีแต่มือที่ถนัดดีมาก ก็แสดงว่ามันไม่ดียังไงก็แล้วแต่แก้ไขทำดีทำสำเร็จได้ด้วยตัวเอง อันนี้น่าจะดีกว่าไหม <laughs> แต่ถ้าจะดีมากก็คือสองมือดี เนินดีเส้นดี
ส่วนใหญ่มือซ้ายจะดีกว่ามือขวา
ไม่แน่ ไม่แน่
แล้วแต่คน
<laughs> ไม่แน่เอาสรุปไม่ได้
ไม่แล้วแต่คน
อ่าก็ก็ว่าไปอย่างนั้นคือเท่าที่ผมดูเนี่ยบางทีไม่แน่ มันบอกไม่ถูก
มันแล้วแต่มันจะขึ้น
แล้วแต่มันเนี่ยคือคือมันมันเหมือนเราไปซื้อส้มอ่ะ ส้ม อะไรดีอ่ะบางมดเลย <laughs> ลองไปแยก ลองไปแยกส้มหน่อยสิมันได้สามไซส์สามแบบอยู่แล้วมันจะมีดีมาก
ลายมือนี่
ดี
บางครั้ง
แล้วก็ปานกลาง
เขาบอก
อย่างเงี้ย ขนาดก็แยกมาจากสวนแล้วนะลองไปแยกดียังได้อีก
มี
เนิน เนินมันมันยุบกับแฟบมันต่างกันยังไง
เนินยุบกับแฟบเหรอเนินแฟบก็คือมือบาง
เนินยุบ
เนินยุบก็คือมันยุบลงไปไงเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างอย่างเนี้ยมือเนี่ยเห็นไหมมันยุบลงไป
อันนั้นยุบ
อ่ายุบลงไปถ้าเนินแฟบก็แสดงว่าทุกเนินอ่ะมันแฟบหมดไหนมีใครเนินแฟบบ้างในนี้
หนูเนี่ยนะคะเดี๋ยวแชร์ของจริงได้เลย
อันนี้ก็อันนี้มันแฟบเฉพาะเนินส่วนบนคือตั้งแต่กลางมือขึ้นไปมันแฟบเห็นไหมเนิน อันนี้ไม่แฟบ อ่านี่นะนี่อ่าเราเห็นเนินแฟบนะ
อ้าว
นี่เนินแฟบก็คือเนี่ย
ยกมา
คือเนินส่วนบนก็จะแห้งๆทั้งที่มือข้างล่างก็เต็มนะ
เป็น
อ่าอ่ามือข้างล่างก็เต็ม คือเนินแฟบแบบนี้คือมันมีความหมายอยู่สองในก็คือในหนึ่งคือเป็นคนไม่โลภ ได้ตามมีตามเหตุตามผล นะหรือบางที โลภอยู่เหมือนกันอยากได้เหมือนกันแต่ว่ามันได้ยาก
ฝรั่ง
<laughs> มันได้ยากคือคือมันมันขึ้นมายากอ่ามันขึ้นมายาก
นี้แปลว่า
อันนี้
ไม่แตกก็
ถ้าเปรียบเทียบกับข้างล่างอ่ะถือว่าอยู่ในเกณฑ์อ่า ปานกลาง
เยอะกว่า
ปานกลางไม่ถึงกับแฟบนะแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเต็ม อ่าอยู่ในระดับปานกลาง ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูมือกันเองก็ได้ดูไป
ของพี่ของพี่ ของพี่เขาเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
อ่า ของนั้น
แต่เป็น
นี่เนิน
ของนั้น
เนิน
ยุบ
ไม่แฟบแต่ว่ามีร่อง
เนินยุบ
อ่า
อย่างนี้เขาเรียกเนินยุบเลย
เนินเนินคนขี้โลภ
เป็นร่องแล้วกันไม่ใช่ยุบคือเป็นร่องเส้นอ่ะเส้นเขาเป็นร่องก็คือเขาเรียกว่าได้เสีย
เป็นร่อง จริงๆมันยังไม่ถึงกับสิบ
อ่าเนินไม่ได้เสียแต่ว่าเส้นอ่ะเส้นลึก
เส้นมัน
เส้นเป็นร่องแสดงว่า มันได้เสียเขาเรียกว่าได้เสียได้เยอะเสียเยอะ
ไม่ถึงกับสิบ
แต่ส่วนใหญ่ บ้าง เพราะว่าเดินก็สดใส
อ่าได้เสียครับ
แต่นะไอ้คำว่ายุคนี้ยังไม่เรียกว่า
มีได้มีเสีย
แก้ได้
ยุคนะครับ
เดี๋ยวนะผมจะหาเนินยุบยุบให้ดู
ยุคที่มันยุคนี้
เดินให้พี่ไม่ให้พี่
อ่ะเดี๋ยวทุบอยู่เลย
แต่ตอนนี้มันโอเคแล้วไงไม่ต้องไปเสียอะไรแล้ว
อ่ะ อย่างอย่างเงี้ยเนินเนินยุบ อ่าหมายถึงว่าอย่างเงี้ยยุบตรงกลางมือลึกแต่ก็ไม่ถือว่าลึกมากนะ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหาให้ให้ดูแล้วกัน เหมือนแก่งตะเกียที่เราดูแรกๆอ่ะเดี๋ยวพอดีมันอย่างนี้ผมตั้งใจจะให้ตรงนี้อีกนิดนึงคือการแบ่งเนินรายเดือนรายปี อ่า ตรงนี้ตรงนี้สำคัญ ตะกี้เราพูดถึงเฉพาะเรื่องของการแบ่งเนินไอ้เป็น เราพูดถึงการแบ่งเนินเป็น เป็นเนินนับเฉยๆเป็นเนินนับความหมายทีนี้เราไปแบ่งเนินนับอายุ เพราะว่าตรงนี้ จะเป็นหลักในการที่จะวิเคราะห์แต่ตอนนี้มันอยู่ในขั้นวิเคราะห์นะอันนี้ผม ให้พูดถึงคร่าวๆก่อนว่าเราเรานับอายุกันยังไงตามเนิน ก็คือให้แบ่งเนินอย่างนี้นะขีดเส้นอย่างนี้เลย ขีดเส้นสมมุติอย่างนี้เลยก็คือหนึ่งเนี่ย อันนี้มือขวาเนาะเอาเอามือขวาขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวผมหมุนผมหมุนก็ได้ เนี่ย ก็ขีดเส้นสมมุติเอาแต่นี้บางคนมือไม่ตรงอ่ะ ก็ก็พยายามแบ่งสัดส่วนก็คืออย่างข้างล่างเนี่ย คือของตัวเองมันไม่ตรงใช่ไหมอย่างมือนี้ก็ตรงก็แบ่งได้ก็พยายาม เกลี่ยให้มันใกล้ๆกันอ่ะ คำว่าใกล้ๆกันก็คือว่า อ่าข้างล่างสมมติข้างล่างมีอยู่สี่ช่องข้างบนมีอยู่หกช่องเนี้ยหมายว่าพื้นที่นะคือข้างบนกว้างกว่าก็ต้องต้อง ระนาบให้มันลงมา พอแบ่งได้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเวลานับเนี่ย ในทางลายมือเนี่ยมันจะมีอยู่สิบสอง สิบสองเดือนกับสิบสองปี นะก็คือ เวลาแบ่งนับเดี๋ยวแป๊บนึง อย่างเงี้ย ให้เขียนอย่างนี้เลย หนึ่ง สองสามอันนี้นับเดือนนะเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเดือนที่สาม พอเดือนที่สี่ข้ามมาช่องหนึ่ง มาเดือนที่ห้าเดือนที่หก มาเดือนที่เจ็ดเดือนที่แปดเดือนที่เก้าเดือนที่สิบเดือนที่สิบเอ็ดเดือนที่สิบสอง อ่ะทีนี้เวลาเรานับนับอายุนับเดือน เวลาพยากรณ์เดือนเนี่ย อ่ะ ใครเกิดเดือนอะไรอ่ะคุณดิหมงเดือนมกราใช่ไหมอันนี้ก็นับมกราเลยทีนี้
แย่มาก
ทีนี้มันมันมีมันมีข้อแม้อยู่เหมือนกันนะคือถ้าคุณเกิดวันที่หนึ่งมกราโอเคนับมกราเต็มเต็ม ถ้าเกิดคุณเกิดสิบห้ามกราคุณก็สิบห้ามกรา นับสิบห้ามกราไปถึงสิบห้ากุมภาอยู่ช่องแรก ต่อไปสิบห้ากุมภา ถึงสิบห้ามีนาอยู่ช่องนี้อย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณเกิดวันที่หนึ่งเลยง่ายมกรากุมภามีนา เมษาพฤษภามิถุนา
วันที่เท่าไหร่
กรกฎาสิงหากันยาตุลาวิกาธันวาพอดีเป๊ะ
แสดงว่านับเป็นคนเตือน
ใช่แต่ถ้าคุณเกิดเดือนกุมภาคุณก็เอากุมภามานับตัวนี้
อ่า
กุมภามีนาเมษา
สิบเจ็ดกุมภา
อ่าสิบเจ็ดกุมภาถึงสิบเจ็ดมีนาสิบเจ็ดมีนาถึงสิบ เจ็ดเมษาอะไรเงี้ยไล่ขึ้นมานะก็ข้ามมาช่องหนึ่งก็ไล่ขึ้นมา ถ้าสมมติว่าใครเกิดเดือนธันวาล่ะ ก็นับนี่เลยธันวามกรากุมภา มีนาเมษาพฤษภา อันนี้คือหลักคร่าวๆนะเดี๋ยวรายละเอียดให้เรียนกันในเชิงวิเคราะห์อันนี้อันนี้คือพอดีเราพูดถึงเนินพอดีก็เลยมาเอาเกี่ยวข้องหน่อย
ที่ไปอ่านตอน เป็นอะไรนะ
ทีนี้พอเรามาแบ่งนี้ปุ๊บเนี่ยนี่ไงที่บอกว่า เราก็ใส่ความใส่เนินเข้ามา เนินจันทร์เนินอังคารสูงเนินพุธ เนินพลูโต เนินลาภอังคารต่ำเนินเสาร์เนินเนปจูนเนินลาภอังคารสูงเนินอาทิตย์ เนินศุกร์เนินครอบครัว เนิน อังคารต่ำเนินพฤหัส ทีนี้อย่างตะเกียคุณหลี่หมงเกิดเดือนมกราตอนนี้ เราอยู่ที่เดือนไหน เดือนมิถุนายนนะตอนนี้เนาะตอนนี้คุณหลี่หมงดวงอยู่ที่เนินเสาร์ อ่ะอย่างเงี้ยถ้าเนินเสาร์ดีอ่ะสมมติว่าสมมติว่าคุณคุณหลี่หมงมีเส้นวาสนาจากเนินจันทร์มาถึงเนินเสาร์แต่ว่าเดือนนี้จะโชคดีมากแล้วทำอะไรก็จะสำเร็จได้ตามเป้าหมายละอย่างเงี้ย
เอาเฉพาะเดือนยังไม่เอาปีใช่ไหม
เอาเฉพาะเดือน
ยังไม่เอาอายุ
อ่าอันนี้เราพูดถึงว่าเรานับเดือนเฉยๆ เนี่ย
คือจะเกิดเดือนไหนให้ไปนับที่หมายเลขหนึ่งที่เนินจันทร์
ใช่นับที่เนินจันทร์
ต้องรอเดือนเก้า
อ่า
นับเดือนนั้นเป็นเดือนแรก
ครับ
นับเดือนนั้นเป็นเดือนแรก
ใช่ใช่อันนี้คร่าวๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดค่อยว่ากันอันนี้แค่ชี้เห็นจะได้จะได้ตื่นเต้นหน่อยว่าเฮ้ยพยากรณ์ลายมือนี่มันนับเดือนได้ด้วยเหรอ นับปีได้ด้วยอีกต่างหากนะ เดี๋ยวปีค่อยว่ากันเดี๋ยวปีอ่ะไหนๆก็พูดแล้วก็พูดเรื่องปีนิดนึงก็ได้ แบ่งเริ่มต้นเหมือนกัน แบ่งเริ่มต้นเหมือนกันแต่ทีนี้ว่า <coughs> นับเหมือนกัน แต่ว่าตัวเลขที่เอามาใส่เนี่ยจะไม่เหมือน คือปีเนี่ยเขาจะนับ ช่องละสิบสี่เดือน ปีจะนับช่องละสิบสี่เดือน